สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มาเซาะผักกูดนะครับ เซาะผักกูดไปคั่วใส่จี้นส้มเนี่ยข้าวงายวันนี้นะ จี้นส้มนะครับ พริกขี้หนู หอมแดงกระเทียม ผักกูดที่เราเก็บมานะครับ คั่วใส่จี้นส้มตรงนี้ข้าวงายมันมีอย่างกิน เก็บเอาผักกูดตุ่มบ้านเลยนะครับ ซอยหอมแดงกันนะครับ ง่ายง่ายง่ายสุดครับเมนูนี้ ซอยหอมขาวหอมแดงพริกนะครับ นี่ใจพริกเป็นพริกสีแดงเนอะมันจะได้ตัดกับผักกูดนะครับ ไอ้อ้วนจะได้แบบครบเขาใส่เวลาสีเขียวเหมือนกันครบเขาใส่ ปิดน้ำหูน้ำตาแล้วกี่เข้านะ จะพัดแล้วนะครับ เครื่องปรุงนี่ก็จะเป็น ซอสหอยนางรม อันนี้กะปินะครับแตวน้ำ ผงนัวผงชูรสนะครับ
ใส่น้ำมันหนักเกินหรือหนัก
น้ำมันเดือดแล้วนะครับใส่ หอมใส่พริกลงไปนะครับ
ใส่แล้วฮ้อน
ผัดผัดพริกกับหอมกันนะครับ
ใส่เลยบ่
อืม เดี๋ยววันที่ส้มเขาใส่แล้วครับ สีส้มหรือว่าแหนมนะครับ
เนาะ
ต่อไปก็เอาผักเข้าใส่แล้วนะครับผักกูดของเรานี่ก็เมนูง่ายๆครับ ผัดครับ อ้าวน้ำมันหอยครับกับซอสปรุงรสใส่รวมกันนะนะครับ คนนะครับ
อยากกินเลย เอาอย่างพริกแกง อืม
ของมันกวนหนมม่วง นะครับต่อไปน้ำกะปินะครับ น้ำกะปิก็ใส่
ใส่เลย
ชูรสครับจะแล้วแล้วเนอะ
ชูรสไว้จ้ะ
ใส่นักล้ำนักครับชูรส <laughs> เรียบร้อยครับ
ตอนเข้า
พร้อม พร้อมกินเป็นข้าวงายนี่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวตักแล้วเนอะ นี่นะครับหน้าตาของคั่วยอดผักกรูดของเรานะครับ นี่นะครับพร้อมกินแล้วเนอะข้าวงายวันนี้นะครับ อาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ ใครจะเอาไปทำกันได้นะครับ รับรองว่าอร่อยล้ำเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับจะกี่ข้าวแล้วเนอะ
ตอนนี้อัน ใส่สามถุงอันเขา อ่ะ
สามฝาสั่งเอา
เต็ม
มามันเข้าไปก่อน
ตาม โอเคมือมาจาก
ครับวันนี้กินข้าวกินด้วยกันนะครับ
มา เออ มากินข้าวมาแล้ว
คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ